โห เอาเรื่องอ่ะ
ปลอมโคตรปลอม
เฮ้ยไม่สวยจริง
สวยข้างบน
มันเป็นรูทะลุเลยตั้ม ตั้มตั้ม
ข้างบนเย็นๆเลยครับ
โอ้โหมันเป็นมันเป็นรูทะลุจริงๆนี่ดูดิ
ผมเห็นเหมือนมันเป็นปากอะไรอยู่สักอันน่ะ เป็นเขาช่องอ่ะผมว่าเฮ้ยสวยว่ะโอ้ยข้างบนนี่สวยว่ะพอเดินขึ้นไปปึ๊บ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 ขึ้นไปจะไปเข้าตรงเหมือนปากถ้ำอ่ะ หันกลับมา โหมันเป็นเป็นเป็นเหมือน รูกลมๆภูเขาเงี้ย แบบเฮ้ย สวยว่ะแล้วก็เลยได้ฟังที่มาจาก ผู้ช่วยเขาก็บอกว่าอ๋อเนี่ยแต่สมัยก่อนเนี่ยเขาเล่ากันมานะว่า เรือสำเภาชน เขาเนี้ยก็เลยทะลุ เราก็ ตอนเด็กเคยข่าวข่าวว่าราชบุรีเป็นทะเล
ฮ่า
สวย
สวย
ว้าว
ไม่ไกลนะไม่ไกลมาก
ว้าวมากนะ
แต่ว่าทางขรุขระหน่อยแต่ว่าก็ไม่เกินความสามารถนะหมายถึงว่าไม่ลำบาก
ใช่ ต้องใช้ให้มือดึงเชือกนิดหน่อย
แต่สวยมากไม่มองข้างล่างไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้ไม่ไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่เห็นเลยว่ามีช่องที่เป็นเหมือนทะลุมิติแบบนี้อยู่ตรงนี้ครับเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
อันนี้สมัยก่อนเขาว่าเรือสำเภาชนครับ
ฮะ
เรือสำเภา
ถ้าเรือสำเภาชนนั่นหมายความว่าน้ำนี่ต้อง
ใช่ใช่น้ำเยอะก่อนนี้
เขาบอกว่าแต่ก่อนน้ำนี่คือ
ท่วมเขานี่ก่อน
ท่วมนี่เลยนะ
ครับ
แล้วก็มีเรือสำเภาขับมาชน
ใช่ครับ
ก็เลยเป็น ช่องทะลุแบบนี้
ใช่ครับ
นี่คือตำนานเรื่องเล่าที่เขาเล่ากันมา
มันเป็นไปได้จริงเว้ยเพราะเขาบอกว่าตอนที่ผมเรียนลูกเสือตอนที่ราชบุรีแต่ก่อนนะพี่ บนเขาอย่างเงี้ย เขาเจอซากเวลาขุดดินไปแล้วเขาเจอซากเป็นดอกไม้ทะเลอ่ะ
อ่า
นั่นหมายความว่าแต่ก่อนสามารถเป็นทะเลได้ตรงนี้
ก็ก็อาจจะจมอยู่ใต้น้ำจริงๆแหละในแบบเราพูดถึงแบบหลายร้อยปีก่อนนะจะถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่สวยแล้วก็ unseen มากนะขึ้นมาตอนแรกอย่างที่บอกว่าเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่พอเห็นช่องตรงนี้ที่ทะลุไปเนี่ยโอ้โห ว้าวเลยแล้วถ้าลองบอกว่าสามารถขึ้นไปเดินข้ามด้านบนได้ด้วย
ได้ครับ
คนราชบุรีหลายคนนะไม่ผมว่าไม่เคยมา
อืม
ไม่เคยขึ้นมาอยู่ราชบุรีแต่ยังไม่เคยขึ้นมา
ผมว่าเป็นเป็นเป็นสถานที่ที่ใช้คำว่า unseen ได้เลยนะเพราะว่า ตอนแรกคือเราไม่เห็นอะไรเลยอ่ะมันคือ unseen จริงๆคือเราไม่เห็นอะไรเลยเป็นทางเข้าแบบ หินกับป่า แล้วก็มองไม่เห็น ภูเขาอะไรทั้งนั้น แต่พอได้เดินเข้าไปแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ แวบแรกที่เห็นกับตั้มยังพูดกันเลยว่าเฮ้ย สวยจริงว่ะ ตั้มยังบอกเลยว่าเฮ้ยพี่มันอะไรขนาดนั้นพอตั้มเงยหน้าขึ้นมา จริง มันสวยแบบ มันสวยแบบว้าวอ่ะเพราะว่าไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เห็นอะไรแบบนั้น เลยและพอมันได้เห็นมันทำให้เรายิ่งว้าวเข้าไปและมันตรงกับคำว่า unseen จริงๆ
ลิเวอร์พูล pre-season ก่อนเปิดฤดูกาลพบเพรสตันนอร์ทเอ็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแอตแลนติกบิลเบาสมัครไวกดดอกจัน แปดเก้าเก้า แล้วโทรออกเฉพาะลูกค้า เอ ไอ เอส เท่านั้น Monomax Streaming ที่ใช่ภาคไทยครบทั้งแอป
เพื่อนๆสามารถดู อี พี อื่นๆนะครับของรายการ TAG เพื่อนเที่ยวนะครับได้ที่นี่เลยนะครับตรงนี้เลยฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบการท่องเที่ยวชอบการผจญภัยแบบนี้นะครับเจอกันแน่ๆฝากติดตามด้วยครับ